โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในงาน Wonder Festival 2024 นะครับผมนะฮะเสียงอาจจะดังนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอกผมว่าไมค์น่าจะตัดออกหมดแล้วนะครับผมนี่ดูข้างหลังนะ บรรยากาศงานนะครับผมนี่ โอ้คนเยอะอยู่นะคนเยอะคนเยอะคนเยอะ เดี๋ยว นี่นะฮะผม วู้ วู้ โอเค ปุ๊บ บรรยากาศงาน คึกคืนมากนี่มีของลงของเล่นเยอะเลยนะทุกคนนะเห็นไหมโอเคเมื่อกี้ผมเห็นแจ๊บสตูดิโอด้วยเดี๋ยวถ้าผ่านไปก็เดี๋ยวอันนี้เองแหละเนาะเดี๋ยวพยายามถ่ายแบบว่าเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ที่หลังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันผิดกฎหมายด้วยแหละนะฮะแล้วจะปิดปากทำไมบอกเปิดปากแล้วนี่นะครับผมนี่คอสทอยอะไรใช่ไหมคิวCQ Toys นะครับผมเดี๋ยว ดูไปเรื่อยดูบรรยากาศงานเฮ้ยก็อดซิลล่าเอ้ย ก็อดซิลล่าอุ้ยหนังไอ้นี่เนี่ยไอ้เรื่องอะไรวะนั่นแหละ อุ้ยโปสเตอร์ไอ้หนังสัตว์ประหลาดสามเรื่องไอ้เรื่องนั้นอะที่อะไรนะที่มีคิงโกล่ามีนู่นไอ้นี่เป็นเทพเจ้าอ่ะ นี่นะฮะโอ้มีเอซิล่าด้วยนี่ก็อดซิลล่า2014ด้านหลังก็โอ้โห ตัวโคตรใหญ่อ่ะเขาห้ามจับนะครับผมอยากได้ตัวแต่ไม่มีตังค์นะฮะผมไม่มีตังค์ อยากได้นะแต่ว่าแบบไม่มีตังค์เลยนะครับผม โอเคนี่แล้วก็มีเวิร์กช็อปอะไรนู่นนั่นนี่นะครับผมนี่โคตรสุดจัดนะครับผมสุดสัตว์เลยอะสุดสัตว์ นี่นะฮะ โอ้ยโคตรเท่ทุกคนแม่งโคตรเท่อะ โอเค โอ้โหเดี๋ยวพาชมไม่ทั่วเลยฮะมาได้นะครับผมมาได้แต่ว่าไม่น่าจะทันหรอกเนาะ เพราะว่ากว่าจะลงคลิปกว่าจะตัดเสร็จก็น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่ นะครับผมคนเยอะคนเยอะคนเยอะ โอเคนี่ เห็นไหม โอ้โห นี่นะครับผมทุกคนดูให้เต็มตา นี่นะฮะ นี่นะครับผมนี่นะฮะนี่ เดี๋ยว วันนี้งบจำกัดนะผมแต่ว่าจะซื้อเท่าที่ซื้อได้นะ นี่นะฮะ ของเยอะ โอ้ เมื่อยมือแล้ว โคตร โคตรสุดอ่ะ โอเค อันนี้ถ่ายไปเรื่อยนะฮะตอนนี้ นะครับผม เดี๋ยวก็ไปตัดต่ออีกทีนึง เดี๋ยวผมไปตรงนู้นดีกว่านะ ฮะ นี่ Hot Toys นะครับผมทุกคน Hot Toys น่าซื้อนะแต่ไม่มีตังค์อะ วันนี้ไม่มีตังค์ตังค์หมด คิวเดอะมาเวลยูนิเวิร์ส ของหัว comic ครับหัว comic ชื่อหัว comic นี่นะฮะนี่ตรงโซนนู้นมาแล้วมาโซนนี้ดีกว่าฮ่าฮ่า นี่งานโคตรดีทุกคนเห็นป่ะ โคตรดี โคตรสวยแต่ละตัวสวยสวย อันนี้ของอะไรเนี่ยซอยโทเปียเอ้ยทอยโทเปียซอยพ่อง ซอยพ่อง ทอยโทเปียนะ ของเยอะของเยอะของเยอะเยอะมากคนแล้วคนก็เยอะเช่นกันโอเค คนเยอะมากเลยโห อันนี้อะไรโอ้หลายร้านเลยฮะหลายร้านหลายร้านโอเค ตรงนี้คนเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวโอ้ขอโทษครับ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  โทษนะครับโทษนะครับตัดต่อลำบากแน่กูเซ็นเซอร์เยอะโอเคมา ขอโทษนะครับโทษนะครับ นี่โล่งแล้วเริ่มโล่งแล้ว นี่นะครับผม โคตรสุดแล้วผมดูแล้วผมมีความสุขนะ เดี๋ยว นั่นแหละโอ้โหโอ้ โอ้ เมื่อกี้อยากได้มากเลยเดดพูลแต่วันนี้แบบมันมีตังค์มีอุลตร้าแมนด้วย เดี๋ยวลองไปดูได้ราคาเท่าไหร่พอซื้อได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผม โคตรปวดแขนปวดแขนปวดแขนยกนานละโอเค ให้ดูแค่นี้เดี๋ยวตัดภาพไป นะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีนึงนะครับผม โอเค นี่ดูกันครบแล้วล่ะ นี่เดินเดินมาวนมาเนี่ยครบแล้ว นั้นก็เดี๋ยวเรา ไปกันเลยดีกว่านะครับไป let's go โอเคทุกคนในที่สุดผมก็ได้หาเรื่องเสียเงินนะ <laughs> เป็นสเปรย์นี่ครับผมของ Jap Studio นะครับผมของทางช่อง Jap นะฮะ ไอสเปรย์ทำความสะอาด ตัวของสะสมตัวของเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมJap Eraser นี่แหละ งบจำกัดนะฮะวันนี้เอาตังมาแค่300เท่านั้นนะครับผม โอเคแต่ก็ ซื้อเท่าที่ซื้อไหว โอ้น่าซื้อเนี่ยการ์ดอุลตร้าแมน ดูที่เท่าไหร่กล่องละ20 บาทราคากล่องละ20โอ้เอาดีกว่าว่ะกล่องละ40โอเคเดี๋ยวซื้อก่อนนะผมทุกคนนี่ครับทุกคนเห็นเปล่า เห็นไหม ไม่ทันไรซื้อของซะแล้ว นะครับผม ซื้อการ์ดอุลตร้าแมน นะครับผมทั้งหมด12 กล่องเดี๋ยว ถ้าอะไรยังไงเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปแยกเอาแล้วกันนะครับผมถ้าอะไรยังไงผมก็ไปถ่ายคลิปแยกเอาหวัง ultra rare หวัง ultra rare มากเลยนะ ถ้าได้นี่รวยอ่ะบอกเลยรวยรวยรวยนะครับผม <laughs> โอเค ก็ บรรยากาศในงานก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละครับ ถอดหน้ากากดีกว่า ก็สำหรับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่สนุกใช้ได้เลยครับผม แต่เสียตังค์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  โอเค นี่นะฮะเห็นเปล่า เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า โอเค ก็ สำหรับงาน Wonder Festival Bangkok 2024 บอกเลยว่า สนุกอะสนุกมากๆครับผม โอเค จบคลิปเท่านี้แล้วกันแล้วครับผม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสมัคร YouTube Membership ด้วยครับผมก็จะได้เหรียญตามนี้เลย แล้วก็อย่าลืม Donate Super Thanks
โอเคท่านก็ see you again next video แล้วผมแล้วเจอกันครับในต่อไปแล้วกัน เย้เฮ้ยกมือไม่ได้ตอนเนี้ย โอเคไปแล้ว จบคลิป